แต่งตัวสวยเลย
น้องน้ำหวานวันนี้แต่งตัวสวย เตรียมที่จะขึ้นบ้านใหม่นะคะ ดีใจจนน้ำตาไหลนะคะ น้องน้ำหวาน
แค่นครับโอ้ครับ
ดีใจมากนะคะ
โอ้ดีใจให้เขาเลยครับ ดีใจให้นะครับพี่น้อง
ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังแห่แล้วนะคะ
ไอเป็นตัวหน่อยไอเป็นตัวหน่อย
แล้วก็มีช้างมาร่วมแห่ด้วยนะคะ ก็ เป็น ไพภูผา พังน้ำหวานแล้วก็พังดอกเหมยนะคะ ร่วมแห่ขึ้นบ้านนะคะ อันนี้น้องพังน้ำหวานนะคะ ตอนนี้ก็แห่ครบสามรอบแล้วนะคะ
พ่อใหญ่เอ้ย
โลโล โลโล โอ้ ถามว่ามาแต่ไสมาแต่ไสเก้โอ้มาตั้งแต่เมืองหมันข้างท้องพุ่นแล้ว
มาจากไหนมาจากไหนเนาะ
ได้ยินข่าวว่าลูกหลานปลูกเงี้ยนไม่ใส่หยาเต็มว่าสิมาคำมาคูนให้สะดอกว่า
โอ้เขาดีคือดีนะพ่อใหญ่เอ้ย ได้หยังมาแล้วล่ะพ่อใหญ่
โอ้ได้มาสู่ยางสู่แนวแหลูกท้องมองลูกบัว อืม หอยขาสร้างมากก็ได้มาเหมือตาสีตาสาก็ได้มา
โอ้
เออเงินคำคำแก้วก็ได้มา
เออ
เปลี่ยนเงินกินดินกินดาก็ได้มา เออ
เออ
มาสู่ยางสู่แนวแนวไว้เก็บไว้ไข่ไว้ป่วยจักเทียก็ได้มากกว่า
เงาเสาไส้ก็ได้มา
ได้มาหรือ
เนี่ยเส้นทางทางเส้นพ้องก็ได้มาเส้น
ได้บ้างเออเออ
โอ้ เก่าดีสิบดี
เออ
เชิญเชิญเชิญพญาเชิญ
เออว่าสั่นทีบันโอ้ยมาเอานี่มาก่อน
มาล้างล้างมือล้างมือ ล้าง มาล้างมาล้างมือล้างอันไหนพ่อพาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอคำว่าบันไดก่อน สาธุสาธุเอ้ยเจ้าผู้จุผู้หนามีบุตรตาว่ามีพอสองแม่เป็นผู้เลี้ยงฝูงเจ้าสังยาเป็นเจ้าอย่าเข็ดอย่าของกลางตีนเลี้ยงดูซอยในเด้อบัดเด็กนุ่มน้อยเขาเที่ยวขึ้นทองลงอย่าได้หลงพลาดพังว่างมือขลาดมือหัวอย่าได้แตกเล่าขาห่างอย่าเพิ่งเขาย่ำจนเขาขึ้นจะเงี้ยนชับไหลเด้อชายเจ้าห้องได้เอียนเจ้าของได้ตื่นมาเจ้าผู้บันได้แก้วขอท่านเที่ยวทองอย่าได้มีกำเนิดบัญหาตีนตำตองย่ำยิ่งขึ้นทูไทยเอาตีนไตอย่าได้มีบาปหายน้ำเขียนจะทางแท่งทิ้งผู้ขาเด้อสาธุ
สาธุนะคะ ต่อไปก็จะให้
ถอดเกิบเนี่ยผู้เฒ่าถอดเกิบเนี่ยเด้อเออน่ะเขาจะล่างตีนให้
ล้างเท้านะคะ
เออเออ พ่อใหญ่พ่อใหญ่เดี๋ยวเกิบเดี๋ยวจะเก็บไปให้เดี๋ยวจะถอดเกิบไปให้ก่อนเออแล้วหลานจะเก็บเกิบไปให้เออ
ไม่ ไม่ ต้องทำพิธีก่อนนะคะ
เออ เนาะเอาเอาเนี่ยเอาไก่ๆเอาแล้วเกิดมาห้องให้นี่ สาธุเด้อเหยียบขันหนึ่งให้เงินเงินแลนมาห้องเจ้าเด้อเหยียบขันสองให้เงินแสนแลนมาเฮาเหยียบขันสามให้ลูกเต้าแลนมาหาเหยียบขันสี่ให้ท่าสีท่าสาแลนมาซอยเหยียบขันหาควมเจ็บป่วยคอยเฮ็ดเจ้าจะได้มีเหยียบขันหกได้เป็นเศรษฐีเงินล้านเหยียบขันเจ็ดได้พ้นจากโทษพัฒนาเหยียบขันแปดได้เป็นพญาเหนืองูเหยียบขันเก้าเงินลังเข่ามือละแสนเด้อลาเด้อเหยียบขันสิบของกำแนนจะไผไปได้เหยียบขันสิบเอ็ดคนทุกข์ให้ให้ได้พึ่งสมภารเจ้าเด้อลาเด้อสาธุ
ต่อไปก็ จะทำพิธีต่อนะคะ นี่นะคะ มาสามเชือกนะคะ น้ำหวานภูผาแล้วก็ดอกเมยนะคะ แล้วก็จะเตรียมทำพิธีกันต่อนะคะ
นี่ก็ช่องสีดอของเงินนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็เข้าไปดูได้ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับทาง เฟซบุ๊ก ของอ้วนนะครับผมเข้าไปดูได้ครับช่องอะไรครับพี่นางครับ
ช่องสีดาวขุนเงินค่ะ
ครับช่องสีดอขุนเงินครับ เข้าไปติดตามนะครับผมก็ คนรักไปไหนครับคนรักครับ
พรรักกำลังเอาน้องขุนไปไว้ค่ะ
อ๋อคนรักจะมากับน้องขุน
นี่คนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพิธีนะคะ
เอาที่แน่ล่ะที่แน่
การทำพิธีนะคะ
จ้ากินโตกิน
เออตอกบัตรหนึ่งให้ได้ข้อเก่ากำตอกบัตรสองให้ได้คำเก่ามือตอกบัตรสามให้เท่าสามยืนไว้เฮียตอกบัตรสี่ให้เมียสามห้องนอนพักขาง ตอกบัตรห้าสร้างบ้านหลังมาโฮมตอกบัตร ตอกบัตรหกให้สร้างสงมานอนเฝ้าเราเขาตอกบัตรเจ็ดให้ผู้เฒ่ามานอนเฝ้าเฮียนเจ้าเด้อสาธุ
เราก็จะทำพิธีตาม แบบ บ้านบ้านนะคะ นะคะ
โลโล
แกกแล้วแกกแล้ว
เออแจ้งกัน
นี่นะคะ กำลังทำพิธีนะคะ ภูผาโชหล่อนะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ช่องช้างวัฒนธรรมสีดอขุนเงินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ